การตรวจเชิงรุกขอความร่วมมืออย่ากักตุนโดยเฉพาะชุดตรวจ
อืม
เอ ที เค ตอนนี้มีการร้องเรียนไปว่าโอ้โหแบบแพงเหลือเกินหายากขาดแคลนท่านนายกก็ฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปตรวจสอบหน่อยซิว่าการขายชุด
ค่ะ ค่ะ อืม
เอ ที เค เป็นยังไงบ้างซึ่ง
ค่ะ
ล่าสุดแนวโน้มราคาปรับลดลงแล้วนะคะตอนนี้มีตั้งแต่ราคาสามสิบแปดบาท
อือฮึ
จนถึงสามร้อยเก้าสิบบาทก็มี
สามสิบแปด บาทนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ร้านขายยาบางที่ก็ชุดละสี่สิบจนถึงสามร้อยห้าสิบบาทคาดว่าจะทรงตัวนะคะแล้วก็อาจจะลดลงกว่านี้ถ้ามีการนำเข้ามาขาย
อืม
จากในตลาดมากขึ้นแต่ว่ายังไงนะคะยังมีโครงการของภาครัฐมีการแจก เอ ที เค ฟรีด้วยจากสปสชแปดล้านห้าแสนชิ้นซึ่งล่าสุดแจกไปทั่วประเทศแล้วห้าล้านชุดโครงการ
ค่ะ
เอ ที เค คุณภาพเพื่อสังคมไทยขององค์การเภสัชกรรมก็ยังช่วยลดภาระของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะแล้วก็มีตรวจ เอ ที เค ที่แจ้งวัฒนะนะคะที่ท่านนายกบอกว่าเริ่มวันนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่คุณกบรายงานไปกระทรวงพาณิชย์เองก็ติดตามควบคุมราคาอยู่นะคะแล้วก็ส่วนทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกท่านก็ สั่งองค์การเภสัชกรรมช่วยหาชุดตรวจ เอ ที เค เพิ่มหน่อยจะได้ขายให้พี่น้องประชาชนในราคาต้นทุนแล้วก็มีแจกด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
แจกชุด เอ ที เค ที่ยังมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านชุดให้กับกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเพื่อช่วยเหลือประชาชนจะได้ตรวจกันให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ